สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachii Channel ค่ะ กับรายการ Voice Book by Peachii เรื่องเล่าจากเสียงอ่านกับจินตนาการของคุณ เราก็ยังอยู่กันที่บันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่สามแล้วนะคะ วันนี้จะมาขึ้นบทที่สิบกัน หลังจากบทที่แล้วก็จบลงตรงความตื่นเต้นของทุกคนนะคะ เพราะว่าได้ยินเสียงแกลกกลาก ดังขึ้นในขณะที่ทั้งทีมก็กำลังเตรียมตัวที่จะหาทางออก จากสุสานไป ในขณะที่เสียงนั้นก็ดังเข้ามาในรอบตัวนะคะ เหมือนโยผิงก็สั่งทุกคนว่าให้ออกวิ่งอย่าเหลียวหลัง เป็นเพราะอะไร เกิดจากสาเหตุอะไร และเสียงแกลกกลากนั้นเป็นเสียงของอะไร วันนี้เรามาฟังกันต่อค่ะในบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่สาม ตอนตำหนักทิพย์พิมานเมฆสอง บทที่สิบ โกลาหล พอเห็นสีหน้าของเหมินโยผิง ผมก็รู้ว่าเขาไม่ได้ล้อเล่นแน่ๆ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อทุกคนได้ยินสิ่งที่เขาบอก ต่างก็ชักเท้า พร้อมเรียกทุกคนเตรียมหนี ทุกคนพุ่งผ่านช่องทางเดิน ผลักประตูหินอ่อนเข้าสู่ตำหนักส่วนหน้า เสียงสวบสาบนั้นกลับเพิ่มมากขึ้น ขณะนี้รู้สึกได้ชัดเจนแล้วว่าที่มาของเสียงก็คือทั่วทิศของเพดานด้านบน เหมือนกับมีขาจำนวนมากมาย เสียดสีกับขื่อคาน ชวนขนหัวลุกเป็นที่สุด แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมอง กลับมีเพียงความมืดดังปุยนุ่นอันไร้ขอบเขต มองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น ท่ามกลางความมืดนั้น เงาหลังเป็นของใครบ้าง แทบจะแยกกันไม่ออก ไม่นานทุกคนก็เริ่มทิ้งระยะห่างออกจากกัน ไม่รู้ว่าวิ่งไปนานแค่ไหน เรี่ยวแรงก็ใช้แทบหมดสิ้น ฝีเท้าชะลอลงเองด้วยอัตโนมัติ พอมองเห็นแสงไฟฉายด้านหน้าก็ค่อยๆช้าลงเช่นกัน เมื่อวิ่งตรงเข้าไปดู พวกคนข้างหน้าต่างพากันหยุดลงแล้ว มือค้ำเข่ายืนหอบ แต่ไม่พบประตูหินที่เปิดไปสู่ด้านนอก ข้างหน้ายังคงมืดสนิท ผมถามว่าหยุดวิ่งทำไม เยี่ยเฉิงบอกว่ามันผิดปกติ เขานับระยะทางเข้ามาโดยตลอด วิ่งกันมาขนาดนี้ น่าจะต้องถึงประตูแล้ว แต่ทำไมเบื้องหน้าของพวกเขากลับเจอแต่กำแพงขวางอยู่ คนข้างหลังต่างก็วิ่งเข้ามาสมทบในที่สุด เมื่อเห็นว่าพวกเราไม่วิ่งต่อก็ชะลอความเร็วมาหยุดตรงข้างพวกเรา ทุกคนต่างแบกสัมภาระใบเขื่องและชุดที่หนาหนัก วิ่งกันแบบสุดแรงเช่นกัน ต่างคนก็ต่างหอบแทบจะเป็นลม หัวเหอช่างถามหอบๆว่า หยุด หยุดทำไมล่ะวิ่งต่อสิ วิ่งออกไปก่อนค่อยพักกัน เย่เฉิงบอกเล่าเหตุการณ์อีกรอบ หัวเหอช่างก็หน้าถอดสี ปาดเหงื่อที่หน้าผากแล้วก็พูดว่า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขาเข้ามาพวกเราไม่เจอทางแยกนี่นะ ทำไมพอวิ่งย้อนกลับมาถึงได้หลงกันล่ะ ผมลองนึกดู รู้ว่าเจอดีอีกแล้วแน่เลย ที่นี่จะต้องมีลูกเล่นอะไรที่เราไม่รู้อีก ผมจึงบอกกับพวกเขาว่า เสี่ยวเก้อน่ะว่าไว้ไม่ผิดจริงๆวังฉางไห่น่ะไม่ยอมปล่อยพวกเราไปง่ายๆหรอก งั้นทำไงดีล่ะ เปลี่ยนทิศกันไหมวิ่งไปทางซ้าย ในอ้วนเสนอ ผมหันซ้ายหันขวาแล้วก็บอกว่า ไม่ได้ ในเมื่อย้อนกลับมาทางเดิมไม่ได้ไม่ว่าจะวิ่งไปทิศไหนก็ต้องไปไม่ถึงสุดทางสักทิศแน่อย่าเปลืองแรงกันดีกว่า เย่เฉินหวาดกลัวใหญ่ บอกว่าเราจะต้องถูกขังตายอยู่ในนี้แน่ๆ ผมจึงบอกให้ทุกคนใจเย็นๆวังฉางไห่ ไม่น่าจะสร้างกลไกได้ในรัศมีที่กว้างมากนัก ถ้าช่วยกันต้องหาช่องว่างได้แน่นอน แต่สิ่งที่ต้องกังวลตอนนี้น่าจะเป็นเสียงที่อยู่บนหัวพวกเรามากกว่า หัวเหอช่างเสนอความเห็นว่า รออยู่ตรงนี้เฉยๆก็ไม่ได้ เอาอย่างนี้เราแบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม แยกกันวิ่งไปสองทิศ ทำแบบนี้อย่างน้อยก็มีสักกลุ่มที่ออกไปได้ไม่ถึงกับตายยกครัว ในอ้วนได้ยินก็ร้องขึ้นว่า นายดูให้ดีก่อนดีกว่าคนยังมาไม่ครบเรามีกันแค่นี้เอาอะไรมาแบ่งเป็นสี่กลุ่ม ทุกคนได้ยินดังนั้น จึงรีบมองไปรอบตัว พอนับแสงไฟฉายทุกคนก็งุนงง เหมือนโยผิงเฉินผีอาซื่อพ่านจือแล้วก็หลางเฟิงที่แบกซุ่นจือ ต่างก็ยังมาไม่ถึง แย่แล้วคนหายไปครึ่งหนึ่ง ผมยังนึกว่าพวกเขาอยู่รอบๆตัวเรา เมื่อครู่ตอนวิ่ง ชุลมุนวุ่นวายไปหมด ไม่มีใครทันได้สังเกตว่าพวกเขาพลัดกลุ่มไปตั้งแต่เมื่อไหร่ คนกลุ่มนั้นอย่างพ่านฉือนั้นชอบวิ่งรั้งท้ายเสมอ เป็นนิสัยที่ติดมาจากสมัยออกรบเพราะจะสังเกตการเคลื่อนไหวของทุกคนได้ เฉินผีอาซื่อนั้นอายุมากจึงอยู่ข้างหลังพวกเราเช่นกัน หลางเฟิงแบกคนหนึ่งคนวิ่งได้ไม่เร็วนัก ส่วนเหมินโหยวผิงเป็นจอมหายตัวมืออาชีพ ในยามเกิดเรื่องนั้นเขามักจะเป็นคนรั้งท้ายเพื่อแก้ปัญหา จากนั้นก็หายตัวไป จะเป็นเรื่องปกติไปแล้ว คนพวกนี้น่าจะอยู่รั้งท้ายไกลจากพวกเรามากนัก นายอ้วนจึงตะโกนเสียงดัง เหล่าพ่าน พวกนายอยู่ไหนเนี่ย สิ้นเสียงของเขาเท่านั้นเอง เสียงของหลางเฟิงก็พลันดันขึ้นจากฟากหนึ่ง เสียงนั้นบอกไม่ได้ว่ามาจากทิศไหนแต่ดังกึกก้อง หลางเฟิงตะโกนบอกมาว่า แย่แล้วเหอช่าง รีบดับไฟฉายดูข้างบน เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงบอกว่าให้มองดูข้างบนมาต่อกันในบทหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในบทหน้าสวัสดีค่ะ